เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย อยากให้พี่นุ้ยแบบ <coughs> คือเขาอยู่กับพี่นุ้ยมา4 ปีเนี่ย เขาก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะถ้าที่เจ๊ดูอ่ะ
เขาโตขึ้นแล้วไง
จ้ะ
ตอนนี้ออสเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ลูก
21ป่ะ
ใช่
21
ลดหน่อยได้ไหมคนกันเองเหลือเท่าไหร่ดี
11
อ๋อเหลือ 11 ลดได้ลดได้
โหลดตั้ง 10 ปีเดี๋ยวก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีก
คนกันเองอ๋อปีนี้อายุ21
ครับ
อ๋อ
มันก็เหมือนว่า เด็กโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นความจำ memory มา
ตามวัย
memory มา memory มาอะไรเงี้ยแต่ออสจะช้าอะไรเงี้ยด้วยความเขาเป็นเด็กพิเศษแบบเนี้ยนะ
จ้ะ อืมอืมอืม
แต่ผมว่าช่วงนี้เขาก็ถือว่าเก่งมากแล้ว
จ้ะ
คือออสปล่อยไปกับใครก็ไม่น่าเป็นห่วงไม่น่ากังวลเขาดูแลตัวเองได้
อืม อ๋อถ้าอย่างไม่ได้ไปอย่างไปงานคนเดียวนี่ไปได้ไหม
เคยรับงานคนเดียวป่ะ
เคยไหม
ได้
ที่ไหนส่วนใหญ่รับที่ไหนคนเดียว
ที่จังหวัดอะไรนะที่รับ
อืมอยู่ดอน
อุดร
อุดรนี่ไปขับรถไปคนเดียว
โหไป
ครับ
หลงไหม
ไม่หลง
ไม่หลงไปเจองานไหม
ครับ เดินงาน
เจอเจ้าภาพไหม
เดิน
ที่ไปงานอะไรอะ
แข่งเกน
อ๋องานกางเต็นท์เป็นอ๋อในงานก็มีกางเต็นท์ใช่ไหมถูกไหม
ไปงาน กลางเต็นท์
ครับ
แล้วกูเริ่มเป็นแล้วทีนี้
งานมีกลางเต็นท์
ครับ
เป็นงานบวชงานแต่งงานอะไร
งานบวช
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 บวชใคร
บวชน้อง
อ๋อน้องชายเจ้าภาพ
อ๋อ
ครับ
ก็โกนหัวไหมบวชเนี่ย
โกน
โกนเหรอ
โกนกี่เส้น
สามเช่น
ตกเลข3ถ้าเรื่องผมตกเลข 3
อ๋อ อ๋อคือโกนสามเส้น
ครับ
ที่เหลือเอาไว้หลอมแหลมก่อนเพราะมันแค่วันแห่นาคไงพี่นุ้ยยังไม่ได้บวชจริง
ครับ
อ๋อแค่เป็นนาค
แค่ไปนาคเฉยๆเป็นพ่อนาคเฉยๆเออ
เดี๋ยวไปโกนจริง เออเดี๋ยวว่า
แล้วพ่อนาคห่มสีอะไรลูก
สีม่วง
สีม่วง
อ๋อสีม่วง
อาจจะเป็นหลวงเจ๊ต่อไป
อ๋อชุดพิเศษชุดพิเศษไม่เป็นไรอ๋อโอเคโอเคก็ถือว่าไปงานคนเดียวได้นะไม่หลงนะ
ใช่ ไม่หลงไม่หลง
เออแล้วขับรถไปจากเพชรบูรณ์ไปอุดรเนี่ยกี่ชั่วโมง
ประมาณ7:30
7:30นี่ออกแล้ว
ออก7 โมงไปแล้วไปถึงอุดรกี่โมง
ออก7:30 แล้ว
9 โมง
เฮ้ย
2 ชั่วโมงถึง
ขับเร็วเหมือนกันนะออสขับเท่าไหร่เนี่ยความเร็วอ่ะ
ร้อยกว่า
โอ้โห
เป็นคนขับรถไว
ครับ
เออ
อ่ะสมมติดิหยิบกุญแจขึ้นมา
ทำไง
เสียบไปที่คอ
อืมเฮ้ย
ไม่ ขอรถนี่สิ
อ๋อ
ขอรถนี่
ครับ
สตาร์ทให้เจ๊ดูเสียงสตาร์ทรถเป็นไง เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่กุญแจตู้ทิ้งไป
อืม
ทิ้งไป
อืม
เออ
หยิบกุญแจมาอีกดอกไขไปปึ๊บไม่ใช่เสียบวันนี้
เฮ้ยขอดิ
อ๋อ
ปึ๊บเอ้าไม่ใช่เฮ้ยนี่กุญแจเซฟเหวี่ยงทิ้งไปเหวี่ยงทิ้ง
เออ
หยิบมาอีกดอกหนึ่งไขไปไขไปนี่กุญแจบ้านเหวี่ยงทิ้งไปหยิบมาอีกดอกหนึ่งเหวี่ยงทิ้งไป
อ่า อ่า
เหวี่ยงดอกนั้นใช่แล้ว ก็วันๆต้องหาอะไรมาเล่นกันมันเดี๋ยวนี้
ชอบชอบชอบอ๋อก็ขับรถเองเดินทางเอง
ครับ ครับ
ปกติขับรถที่ขับรถยี่ห้ออะไร
ยูกิ
ตอนนี้บอกเลยซูซูกิเขามีแคมเปญใหม่ออสผ่อนหนักทำไมจัดไปคนละครึ่งซูซูกิเซเลริโอขับวันนี้สบายกระเป๋านะจ๊ะซูซูกิช่วยผ่อน 50% นานสูงสุดถึง 20 เดือนนะ หรือเริ่มต้นผ่อนเบาๆเพียงเดือนละ 3,302 บาทเท่านั้น นานถึง 99 เดือนนะจ๊ะ พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่โชว์รูมซูซูกิใกล้บ้านหรือว่า www.suzuki.co.th
อ่ะออสกินน้ำ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ชวนหน่อยนะ
อ่ะชน
เจอะไรนี่เจอะไร
เจจะตาย
เจดำ
อ๋อ
20 ปีที่ตัวเจเป็นกระเทย โอ้โหเฮ้ยมันหิวน้ำว่ะ หิวน้ำเหรอลูกกินจริงจังเลยนะ เอ้ยโหจะเลื่อน
เฮ้ยไปได้ไงวะ โอ้ย
ก็จบรายการเนี้ยจบรายการนี้นะไอเนี่ยหาย นั่นเป็น
ร้องเพลงให้เจ๊ฟังหน่อยก่อนจะไป
ได้
สักหน่อยก่อนจะเข้าเรื่องฟุตบอลแบบว่าให้ออสจัดทีมเพราะว่ามารายการเจ๊ดำทอล์คเนี่ยต้องจัดทีมฟุตบอล เดี๋ยวจะจัดให้หน่อยแล้วกัน
ครับ
นะแต่ขอฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก่อน
ได้ครับ
ขอฟังเพลงก่อน
ฟันละฟันละแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกั๊บอ่ะ
ไม่นี่ก่อน
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เพลงวิเทศไง
ไม่ชอบนี้
ไม่ชอบเพลงนี้เหรอ
ไม่ชอบ
กาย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 
กาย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 
กาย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 
ฟันละฟันละแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ป
ไม่เอายัง
ไม่ชอบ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 
ไม่ชอบนี้
มาทำไมให้อายบ้านนา
กับผู้น้องไปต้องดาบดีมา จะไปตีนาก็ดีเนี่ยใครจะกอบพี่หวงก็เจ็บไปหลังตาปากกาตาช่วงก็เจ็บตาช่วงจะกูจะเป่าตาจีบ้าใครถ้าเจ็บจีก็เอาก็คุณเจ็บเก่าจะมาทำไม
ฟันละฟันละแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกั๊บ
พระจุนตาปนอกับก็จะจับจับจะจับปนอกับจะก็จะกัจะปั๊บจะกัจะแกปั๊บปั๊บกับกับจะก็ปั๊บออเอ็ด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 
แล้วบอกไม่ชอบสุดท้ายร้องจนได้
เดี๋ยวจะจับงัด
ไม่เป็นการก่อการงาน การงานงานก็เป็นการก่อการงานอยากก็จะจิตเจวะอาเจกเจบ้าบ้าอยากกระดักกันที่ทั้งจบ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 ก็ตัวที่จะฐานตัวที่จะฐานตัวที่จะฐาน
แทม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 
ช่วง
เก่งมาก ร้องมาหมดแล้วเพลงคนอื่นหมดเลยเพลงนุ้ยสักเพลงได้ไหม
ได้
ขอเพลงนุ้ยสักเพลงหนึ่ง
3 4
ดาบหลวงโบเงินแต่ว่าบังคาโจบาดามีตัวท่าน ไปให้ตัวนั้นโทษที
อ๋อไม่เอารีวิว
ครับ
ขอร้องอย่างเดียว
ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรตะกี้
อืมเดี๋ยว
กราบหลวงพ่อเงินปะใช่ไหม
แล้วมึงเงิน
อ๋อเพลง
หลวงพ่อเงินอยู่จังหวัดอะไร
วัดยี่ถือ วัดยี่ถือ
วัดกระสือ
ครับ
อ๋อวัดตาสือ
วัดกระสือ
ครับ
อยู่จังหวัดอะไร
ไม่รู้
พิจิตร
พิจิตร
อ๋อ
พิจิตรโลก
พิจิตรจรุโลก
ไปทางพิษณุโลก
อ๋อแล้วก็ไปโผล่พิจิตร
มันต้องพิจิตรก่อนแล้วค่อยพิษณุโลกลูก
ครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นน่ะ
แล้วเส้นนั้นนี่มีแม่น้ำไหมแม่น้ำเจ้าอะไร
ข้าวเหนียว
เจ้าข้าวเหนียวแม่น้ำ
เนี่ยไม่ใช่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าแม่น้ำเจ้าพระอะไร
ไปยี่ถือ
พระเยซู คุยเรื่องอื่นเถอะ ร้องได้ทุก
ทีนี้
ต้องบอกว่าเขาร้องเพลงเก่งก็เพราะว่าเด็กๆเขานั่ง
จ้ะ
รถไปเก็บขยะกับพ่อ
อ๋อเก็บของเก่าขายอะไรอย่างนี้กับคุณพ่อ
ไม่ใช่ของเก่าขายหมายความว่าพ่อก็ขับ10 ล้อเนี่ย
จ้ะ
ไป รับพวกพลาสติกหรือนู่นนี่นั่น <coughs> เอามาเพื่อเอาไปส่งโรงงานรีไซเคิล
อ๋อ
ทำให้เจ้านายเขาอยู่ถูกไหมลูก
ครับ
อ๋อ
มันฝังหัวทุกวันไง
อ๋อก็คือคุณพ่อขับรถไปก็ฟังเพลงไปออสก็ฟังใช่ไหมออสก็เลยจำได้
ก็ พ่อขับแม่นั่งออสนั่งกลางมันก็เปิดฟังเปิดฟังมันก็
อืมอืมอืม
บ่มเพาะบ่มเพาะมันก็เขาก็ถึงชอบ
จ้ะ อืมอืม แต่ว่าจุดหนึ่งที่มาถึงวันนี้ได้เนี่ยที่เราเห็นออสอยู่กับพี่นุ้ยเนี่ยต้องแบบ ต้องให้เครดิตพี่นุ้ยมากๆเลยนะเพราะว่าใจดีกับน้องมากๆเลยอ่ะแล้วก็ อะไรวะ
ง่วงเหรอ
ง่วง
ไม่เรื่องเลย
ไม่ง่วงไม่ง่วง
แล้วทำไมเดี๋ยวโฟเดี๋ยวโฟเดี๋ยวโฟเดี๋ยวไฟ
แต่พอจะปวดมาก
เดี๋ยวเฟีย
แต่พี่แม่
โอเค
ก็ต้องให้เครดิตพี่นุ้ยว่าแบบใจดีกับน้องมากๆเลยบางทีพี่นุ้ยนี่ก็หางานนะอย่างมาวันเนี้ยจริงๆพี่นุ้ยว่าเจ๊ดำไม่ต้องเลยเดี๋ยวผมมาด้วยจะได้มานั่งคุยกันอะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆพี่นุ้ยไม่ต้องมาก็ได้นะแต่ก็จะคุยกันยากนิดนึง
อ้าวพูดเรื่องนั้นเลยไม่ต้องมา
หมาย
เอาไม่มาแล้วนี่จะทำอะไรอ่ะ
ถึงว่า
ไม่รู้ดิ
เออ
ว้าวดิ
ฮะ
จะไปนั่งพูดกับคนอีสาน
ครับ
อ๋อเบ้านี่คือคำพูดของอีสานเขา
ครับ
คือพออยู่ด้วยกันแล้วเราก็รักเหมือนน้องรักเหมือนลูก
จ้ะ จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยไปไหนก็ไปกัน
อืม
อยากทำอะไรก็อย่างสมมติผมทำคอนเทนต์ตอนนี้ก็
อืม
เรียกว่าไปเที่ยวด้วยดีกว่า
อ่าจ้ะ
แล้วก็ถ่ายเก็บไว้ดูอย่างไปแคมป์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาไปนะเพราะว่ามันอยู่ไกล
อืม อ่ามันต้องเดินทางด้วยอะไรด้วย
เดินทางไปก็ต้องพ่อก็ไปแม่ก็ไปตัวออสก็ไปต้องไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าเอาน้องไปด้วยดีกว่า
จ้ะ อืม อืม
น้องจะได้มีรายได้ ก็ได้จากเราให้บ้างอะไรนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อนี่เท่ากับว่าจานุ้ยพาไปออกงานแล้วต้อง
ได้พาไปเที่ยวด้วย
แล้วพาไปเที่ยวแล้วก็ดูแลด้วยแล้วก็ให้ตังค์ด้วย
ก็ต้องให้เขา
โอ้โห
ก็จะได้เก็บไว้กินไว้ใช้อะไรได้บ้างแล้ว
อืมอืม
เฮ้ย
ก็ <coughs> เป็นอะไรอะไรน้ำไหมน้ำเป็นไหม
มาเอาละ
อ๋อน้ำโอ้
อะไรไม่กินไม่อิ่มสักทีน้ำ
เออเว้ย
ยังอิ่มยัง
เออ
เฮ้ยยัง
แน่ยัง
โอเค
เฮ้ยเอาอย่างเอาอย่างเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไปได้ไงวะ
เอ้ยสุดยอดเลยอะ เฮ้ย แล้วออสอ่ะรักพี่นุ้ยไหม
รัก
เหรอเพราะอะไรถึงรักพี่นุ้ย
เพื่อนกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันต้องรักกัน
เขารักทุกคนแหละ
อ๋อ
ออสก็รักทุกคนแต่ว่าเรามีโอกาสได้ดูแลเขามากกว่าคนอื่น
จ้ะ
เพราะว่า น้องก็ไม่มีใครจริงๆอ่ะหลังจากพี่ศรีแล้วก็ไม่มีใคร
อืม จ้ะ
ถ้ามาอัดรายการอะไรก็จะเหลือแค่บริษัทฮาไม่จำกัด
อืม
แต่ก็ดีนะว่าออสมันมีพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เอ็นดู
อืมเอ็นดูน้องเพราะน้องน่ารักด้วย
อย่าว่าแต่ชุดฮาไม่จำกัดเลยชุดก็มาดีครับเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ
ทำไมง่วงบ่อยอันนี้มุกไม่นี่มุกแล้ว
อันนี้เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
ฮะ ไม่ว่าจะเป็นน้องบอลเชิญยิ้ม
จ้ะ
พี่แจ๊สชวนชื่น
อืม
หรือว่าจะเป็นตั๊กบริบูรณ์
อืม
หลายๆคน
จ้ะ
ทุกคนเอ็นดูออสหมด
อืมก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขาเนาะ
เขาไปกับใครก็ได้อยู่กับใครก็ได้
อืมกินง่ายอยู่ง่าย
ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วก็น่ารักด้วยที่สำคัญเออเออแล้วเป็นห่วงอะไรนุ้ยไหม
ใช่
ห่วง
เรื่องอะไรลูก ตอนนี้ที่ห่วงพี่นุ้ยเรื่องอะไรบ้างสุขภาพไหม
สภาพแรงสภาพ
เหรอสุขภาพอยากให้แข็งแรง
ครับ
ตอนนี้เขาอะไรที่เขาไม่แข็งแรง ที่เราเป็นห่วง
แล้ว อ้วน
อ๋ออ้วน
อ้วนน้ำหนักเยอะ
อ๋อ
เพราะอะไรถึงอ้วนกินอะไร
เปียยาเก้น
<laughs> รู้เยอะรู้มาก กินบีทาเก้น
อ๋อกินนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
อ๋อมันก็เลยอ้วนน้ำตาลมันเยอะไงอืมใช่ไหม
ใช่ ก็ไอบีทาเก้นกระป๋องสีอะไร
ครับ สีเขียว
ชัดแล้วล่ะ
ไป
ชัดแล้วล่ะได้ยินใช่แล้วล่ะ
เขียว ถ้าบอกกระป๋องเขียวแล้วก็ชัวร์เลย
เสียงแล้วเวลาเสียงเปิดบีเทเก้นเสียงยังไง
ก็
โอ้โห
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
เชียร์เลยเออแล้วตอนนี้พี่นุ้ยยังห่วงอะไรเขาไหมพี่หรือว่าก็โอเคก็ดูแลกันไปอย่างนี้
ต้องบอกว่าตอนนี้ที่ห่วงก็คือผมไม่ได้เอาออสมาแบบอยู่ด้วยหรืออะไรอย่างนี้นะคือจะดูแลเป็นห่วงอยู่ห่างๆกันแหละ
อ่า ก็คือดูแลตามที่สมมติถ้าต้องเจอกันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนุ้ยดูแลหมด
ก็ดูแล
อ่า
แล้วทั้งมีงานอะไรมาสมมุติว่าติดต่อมาอย่างเงี้ยอย่างเจ๊เนี่ยเอาออสมาอย่างเงี้ยผมก็จะห่วงว่าเอ้ย
จ้ะ
โอเคเขาไปได้แหละ
อืม
คุยได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่า
อ่า
เราก็อยู่ว่างไม่ทำอะไรก็
อืม
มาเป็นเพื่อนดีกว่า
จ้ะอ่า
จะได้ คุยได้หยอกล้อได้แต่ว่าถ้าคนถ้าไม่รู้จักกันจริงๆอ่ะเวลาติดต่อมา
อืม
สมมติมีงานติดต่อมาให้ออสไปเงี้ยผมก็เอาแล้วออสไปเล่นกับใคร
อือฮึ อ่าต้องถามหน่อยเช็คหน่อย
จะไปกับเจ๊ดำอย่างเงี้ยโอเครู้ทางตลกอยู่แล้ว
จ้ะ อืม
ไปกับเบียร์รู้ทางไปกับคนโน้นคนนี้ที่เป็นตลกหรือเป็นพิธีกรหรือรู้ทางกันแต่ถ้าไปกับคนอื่นถ้าเขาไม่รู้ใจอ่ะ
จ้ะ อ่า อ๋อเดี๋ยว
ออสมันก็ ไม่รู้จะอารมณ์ไหนบางที
อ่าไม่รู้จะเล่นยังไง
มันหงุดหงิดมันก็ไม่เล่น
อ่า
อ่ะถูกป่ะบางทีมันนึกจะพูดก็พูดเขาไม่อยากจะพูด
อ่าอ่า อ่า นึกจะเงียบก็เงียบ
นั่ง อยู่นี้เลย
อ่าอ่า
อ้าวแล้วพอติดต่องานไปแล้วถ้าไปทำอย่างนั้นนะ
เสียงานอีก
มันก็เสียงานไงเพราะงั้นแต่ห่วงเรื่องอย่างเงี้ยอยากให้น้องมีงานเยอะๆมีงานเยอะๆอะไรแต่ว่าเลือกหน่อยว่าเฮ้ยงานเนี้ยเหมาะกับออสไหมหรืออะไรไหมเท่านั้นเอง
อืม จ้ะ อ่า อืมอืม จ้ะ อ่า เออเออแล้วไปเล่นแล้วเขาจะมีความสุขไหมเจ้าภาพจะโอเคหรือเปล่าอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
ถูก ใช่
อืมอืม
แล้วเราก็มีแต่จะแก่ลงแก่ลงงานผมก็ไม่ได้รับอะไรเยอะแยะมากมายเลือกรับเฉพาะที่เราอยากไปเท่านั้นเองแต่น้องออส
จ้ะ อืม อ่า ออกแปลว่ารายการวันนี้อยากมา
อยากมา
เพราะว่า
เที่ยวมาอยากมาเจอเจ๊
อืม จ้ะ อ่าแล้วก็มามีขาหมูมาให้พี่นุ้ยด้วย
ไอ้เรื่องกินนี่มันเรื่องเล็ก
บะจ่าง เรื่องเล็ก
แต่ถ้าไม่เอามาเรื่องใหญ่ แต่เอามาก็โอเคแล้วล่ะแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
โอเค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  เอออ่ะก็ถือว่าวันนี้นี่คุยเรื่องของชีวิตของความสัมพันธ์ซึ่งเจ๊ดำต้องบอกเลยนะว่าพี่นุ้ยน่ารักกับออสมาแล้วออสก็น่ารักกับพี่นุ้ยเพราะว่าเขาอยู่กับพี่นุ้ยแล้วเขาดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะ
ใช่ เขา ก็ทุกคนเขาก็เป็นธรรมชาตินะแต่ขอให้แบบสนิทกันสักพักนึงก่อน
อ่าให้อยู่ตัวก่อน
อย่างเจ๊เหมือนกันอะจะเจอเจ๊บ่อยๆเดี๋ยวเขาก็สนิทเขาก็นู่นนี่นั่นอะไรออกมาตลอดเวลา
อ่าใช่ใช่ใช่ ดาโฟดาโฟดาโฟดาไฟเออ
ตาโบตาโบตาไฟ
แล้วมันมีลูกตบอีกอันหนึ่ง
อ่าดาเฟ่
ฮะ
อีเฮ
เฮ้ อ๋อโอเค โอเคนะอย่างนี้โอเคไหมปูให้ออสเล่น
ครับ ครับ
โอเคโอเคอ้าวมาถึงเรื่องจัดทีม XI กันหน่อยเอาเป็นรวมดาราโลกเลยเดี๋ยวให้ออสจัดเป็นแบบว่าตลอดกาลในดวงใจออสเลยนะ
ครับ
จัดให้เจ๊หนึ่งทีมนะ
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเลือกชื่อมาก่อน คือออสรู้จักไอ้นี่ไหมเวอร์จิลฟันไดรู้จักไหมฟันไดฟันไดกองหลังลิเวอร์พูลอ่ะ
ครับ
เออคนนี้เขาเล่นตำแหน่งอะไรจะดีกองหน้ากองกลางกองหลัง
หลัง
กองหลังนะ
ครับ
ฟันไดคนหนึ่งแหละนี่ใส่ฟันไดไป
แล้วเขาเล่นกองหลังจริงปะ
จริง เขารู้เขาดูช่องเจ๊ดำไงพี่นุ้ย
มันรู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะยังไม่รู้เลย
เอ อเขาดูช่องเจ๊ดำ
อ่ะต่อเลย
อ่ะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยคีเลียนเอ็มบัปเป้เมสซี่สามคนเนี้ยให้ใครเป็นโก
ขี้
เมสซี่เป็นโก เมสซี่นะ
ครับ
เป็นประตูเหรอ
เป็นประตูเลย
สูงแค่เนี้ยนะ
บอลดูหนูพี่นุ้ย
อ๋อโอเค
โอเค ทีนี้แบ็คขวาแบ็คขวาออสอยากได้ใครระหว่างแฮร์รี่แม็กควายกับคาร์เลสปูโยเอาใครดี
โย
ปูโยนี่กองหลังเก่งเว้ยปูโยใช้ได้เออเออเออยืนคู่กับฟานไดเลย แฮร์รี่เคนเนมาเอาใคร
เคน
เคน ยืนคู่ฟานได
เข้ากันไหมล่ะ
ก็คนหนึ่งกองหน้าคนหนึ่งกองหลัง แต่เขาได้แหละ
ออดแม่งเก่ง
เก่งนะใช้ได้นะแบ็กซ้าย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 ตั้งใจฟังนะ
ครับ ครับผม
แบ็กซ้ายมีลูนี่ตอเลสโอเว่นเอาใครดี
อุ้ย
ลูนี่เล่นแบ็กซ้าย
โอ้โหไปขุดไปจะได้ยังไงเอาลูนี่กลับมา
เล่นแบ็กซ้ายนะถ้าว่าโกนี่เป็นเมสซี่นะขวานี่ใครนะปูโย
ครับ ครับ
โอเคเซนเตอร์เป็นฟันไดกับแฮร์รี่เคน
ครับ
ซ้ายนี่เป็นลูนี่
ครับ
เหลือกี่คน
เหลืออีก6คน
อีก6คน
เป็นเรื่องแล้วทีนี้
เดี๋ยวพอจัดเสร็จปุ๊บขอดูแผงตารางหน่อย
กองกลาง3คน เดอบรอย
ครับ
โมดิช เดแคนไลท์เอาใครคนหนึ่ง
โมจิต
โมดิตโอ้โหนี่เขาเน้นตัวเก่านะ โมดิตนะ
แม่งแอบไปดูตอนไหนวะ
<laughs> นี่เขารู้เรื่องพี่นุ้ยเขาไม่รู้
สุดยอดครับ
ทีนี้โมดิตและเพิ่มเติม
เอาต่อ
ครับ
บูโน่จูดโรดี้เอาใครคน
จุด
จูด
อันนั้นเอาง่ายเพราะว่า ไอ้เหี้ยหน้าตาเป็นไงกูยังไม่รู้เลย
จูดเบลลิงแฮมนะเท่ากับกองกลางนี่มาจากมาดริด2คนแล้วนะโมดิตกับจูดเบลลิงแฮมนะ
ครับ
โอเคคนสุดท้ายตรงกองกลางนะ
ครับ
เจอราร์ดซีดานเบคแฮมเอาใคร
แคบ
เบคแฮม
ครับ
นี่
ตัวจ่าย
ตัว
มิดฟิลด์
เบคแฮมหล่อไหม
หล่อ
หล่อนะ
ครับ
มีผมกี่เส้น
สามเช่น
โอเคเบคแฮมหล่อมีผม 3เส้น
ตอนที่ก็โกนไง
อ๋อใช่ skinhead เนี่ยเท่ากับกองกลางมีโมดิตนะ
ใช่
ครับ
จูดแล้วก็เบคแฮม
ครับ ครับ
กองหน้านี่เรื่องใหญ่เลยทีนี้
ครับ
กองหน้าเนี่ยลิโอเฟอร์ดินานด์ โซแคมเบลจอห์นเทอร์รี่เอาใครดี
เปลว
โซแคมเบล
โซแคมเบลเล่นหน้าเป้า
โอ้แม่งออสรู้ได้ไงวะ
ใช้ได้ใช้ได้
แม่งจี๊ดทั้งนั้นเลยออสมึงวางเก่งอะ
เอานี้อ่ะอีก2คนนะกองหน้านะ
ครับ
อ่ะเอา ดาวินกับฮอยลุนเอาใคร
รุ่น
ขอที ผมก็ไม่ค่อยจัง
ดีนะอีกคนหนึ่งนะ
โอเค
ดาวินกับฮอยลุน
รุ่น
ฮอยลุน เอาฮอยลุน
เอาดาวินขึ้นก่อนดิ เอาไอรุนขึ้นก่อนดิ
โอเคโอเคเอาอีกทีนะ
อ่ะ
ฮอยลุนหรือดาวิน
วิน
เอาชัวร์ๆเลยขออีกทีให้คนชัวร์ๆมา
โอเคตั้งใจฟังนะ
โอเค
ทีเด็ดแล้วตัวเนี้ย
อันนี้ตัวนี้ตัวเก่งเลยอ่ะ
เลือกดีๆออสเลือกดีๆ
โอเค
ฮอยลุนหรือดาวิน
รุ่น
ต้องลุนแล้วล่ะ
ได้ทั้งรุนทั้งวินได้หมดอะ
ถ้าบอกว่ากองหน้าที่เป็นโซแคมเบล
ครับ
แล้วก็ฮอยลุน
ครับ
เอางี้ขอให้คนหนึ่งปิดท้ายเลยตัวนี้
โอเค โอเค
R9 โมซาร่าซัวเรสคันโตนาซิโก้อันเฟดดุสิตเฉลิมแสนชนาทิพย์สงกระสินธีรศิลป์แดงดา
โอ้ย
เอาใคร
เก้า
เอา R9 เอาเขาไม่ใช่เขาดูพี่นุ้ย
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
เขาดู
จริง
มันเก่งอะไรวะอาเก้าไอ้เก่ง
เก่งอ่ะเก่งเก่งเก่ง
เก่ง อันนี้เอามาตำแหน่งอะไร
กองหน้าไงกองหน้า3คนแล้ว
แล้วที่เรียงมาเมื่อกี้เยอะๆอ่ะ
ก็นั่นครบแล้วหลัง4ไง4-3-3
เอาขอหน้าดิเรียงหน้าขออีกที
หน้า 3คนมีโซแคมเบ
รุ่นอะไรนะ
ล
หนึ่ง
ฮอยลุน
อรุณ
แล้วก็ R9 ไง
ขออีกทีดิไอเนี่ยตัวสุดท้ายน่ะเรียงขออีกทีดิเอาอาเก้าติ๊กไปแล้ว
อ๋อตะเกียนะ โอเค
เรียงใหม่แบบเมื่อกี้
โอเคกองหน้านะ
โอเค
อันนี้ตัวเต็งเลยนะ
เอาดีๆ
โอเค
ตัวแบบตัวเก่งของทีมเราเลยตัวสุดท้ายนะโอเคพร้อม
โอเค
เอามา
นะพร้อมนะมีโรนัลโดนะเบคแฮมซีดานซาร่าซัวเรสตอเรส
อ่ะ อ่ะ
โรนัลโด R9 นะ เนมาร์
ไม่ใช่เรียงไอตัวท้ายเมื่อกี้ ที่เจ๊เรียงเนี่ยแล้วเขาเลือกอาเก้าไว้อะ
อ่า ใช่
ผมดูได้เหมือนเดิมไหม
โอเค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 
เราเนี่ยชื่ออะไรนะ
โอเค
อีกตัวในตัวสุดท้ายที่อยู่หน้า
อีกตัวนะตัวสุดท้ายนะตัวสุดท้ายมีนี่มีธีรศิลป์แดงดาชนา
มา
ครับ
ธิปสงกระสินอันเฟดซิโก้ดุสิตตะวัน R9 โรนัลโด ซาร่าตอเลสซัวเรสนี่เอาใคร
เลือกใคร
เก้า
ผมมันจำได้เว้ย
นี่เขาไม่ใช่ธรรมดาเขาดูฟุตบอลสุดยอดเพื่อน
ครับ
ออสหายแล้วจริงๆ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากออสหายแล้วแล้วใครเป็นตอนนี้
เอายาออสมาให้นุ้ย
แล้วโค้ชเอาใครเซอร์อเล็กอาร์เนอร์สล็อตอาร์เซนเวนเกอร์รูเบนอโมริมเดวิดมอยเยอร์เกนคล็อปโค้ชเท่ง
แน่นอน
ไม่ต้องมองกูเลยกูก็จำไม่ได้ ต้องไล่ใหม่
เอาใหม่นะ
ช้า
ช้าๆนะ
ครับ
ๆเอา7 คนเลยใช่ไหม
เอาไม่ต้องถึงก็ได้
เอา5 คน
ห้าคนห้าคน
เต็งๆมา
ห้าคนนะ
ครับ
เอาคนเดียวเลือกคนเดียวนะ
โอเค
เซอร์อเล็กอาร์เนอร์สล็อตเยอร์เกนคล็อปอาร์เซนเวนเกอร์โค้ชเท่ง
เดบุกเกอร์
อาร์เซนเวนเกอร์
อาร์เซนเวนเกอร์
ไม่เลือกคอปอ่ะ
เดบุกเกอร์ยังไง
แล้วโค้ชเท่งไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบโค้ชเท่งไม่เอาโค้ช
โอ้โคตรเท่งอ่ะควายแล้วฟันแล้วแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ป
อยากจะเจ็บกับพับพระเจนจับมาหนอจะว่าคอกันจะกระจับพระเจนกันจะหนอครับพระก็จะจับไม่รับพระเจนจะพับพับกับกับจะพับอเอ็ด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 
อ๋อจับต้นหอแม่กูจับ ใช่โค้ชเท่งอันนี้ป่ะ
ใช่ เลือกเวนเกอร์นะลูก
ครับ
เท่ากับทีมของออสนะทุกคนโกเป็นเมสซี่นะเซนเตอร์เป็นฟันไดกับแฮร์รี่เคนแบ็คขวาปูโยแบ็คซ้ายนี่ลูนี่กลาง3ตัวนี้จากมาดริดเขาชอบมาดริด จูดเบลลิงแฮมลูก้าโมดริชแล้วก็เดวิดเบคแฮมนะ
จำได้ไงวะเนี่ย
3กองหน้าโซแคมเบลลัสวูดฮอยลุนแล้วก็โรนัลโดอาร์9โค้ชเป็นอาร์เซนเวนเกอร์ สุดยอด
เจก็จำเก่งออสก็หูเป๊ะเลย
สุดยอดเลย
สู่หกให้เลย
ทีมนี้นี่ ไปถึงแชมป์โลกไหมทีมชุดนี้
ได้
ได้อยู่นะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดนัดชิงนี่ชนะคู่ต่อสู้เท่าไหร่ เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
จะ 30,000
30,000ได้เงินรางวัล30,000
30,000 ดอลลาร์หรืออะไรสักอย่าง
จ้า 30,000 ปอนด์ใช่ไหม
ครับ
ปอนด์
ที่ชนะนัดชิงจะได้เงินตรงนี้
ครับ
เริ่มเข้าใจน้องแล้วตอนนี้
ดีไหม
เริ่มฟังเริ่มเข้าใจ
อ่ะโอนให้เลย โอนลอยให้ก่อนเดี๋ยวตามไปเซ็นสัญญามอบให้
ไปเจอที่ขนส่งดีกว่า เดี๋ยวกลัวหนี
เห็นไหมอยู่แล้วก็จะมีความสุขอย่างเงี้ยเจ๊คุยกับเขาได้ทั้งวันนะเพราะเขาก็ตอบเจ๊ได้ทั้งวัน
สนุก เขาก็ไม่มีเพลียไม่มีเหนื่อย
ไม่มี
อันนี้
อาจจะเจ็บคอนิดหน่อยเท่านั้นเอง
เจ็บ คอนิดหน่อยกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
กินน้ำหน่อย
กินมุมเนี้ยนะกินมุมเนี้ยเสียงจะเหมือนพ่อไวยพจน์
เอาเหรอ
กับทศพล
เอาลองที่ลอง
จริงๆในมุมเนี้ย
เอาลองนี้ลองนี้
ก็จะแหล่จะโห
อ๋อเหรอเหรอ
โอ้ ปะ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 
มุมเนี้ยเหมือนออสโฟเอส
เอ้า
เหมือนออส
ลำวงพี่ออสเวส
คอยนวลน่ะ
พี่ก็เอ็นวลกูจะชวนน้ำใจ
นี่มุมนี้เนี่ยดาวบ้านดอน
เอาละเป็นเรื่องแล้วกุ้มใจ
กลุ้มใจติ้มติ้มเนี่ยมุมนี้เลย
อย่างนั้นนี่กุ้มเหรอ
มุมนี้เลยปึ๊บ
ห่วงมะนาว
ไม่ใช่ อันนี้พงมะนาวนี่ของออสโฟเอส
อ๋อ
นี่
นี่
ดาวบ้านดอน
ดาวบันดอนกุ้ม
อ๋อกลุ้มใจจริงๆโอเค
จมใจเหรอจมใจ
ฟังลบ
เครื่องมันลวน
เครื่องลวน
เครื่องมันรวนเครื่องมันรวน
ก็กลุ่มใจ
น่ารักมาก
จริง
จริงๆรัก
จากผู้หญิงที่ข้อประชม
มุมนี้เลยมุมนี้เลย
มุมนี้ลองดิลองดิ
ดาบ้านดานะออส
เอาแล้ว
มา
จมใจไปจริงๆจากผู้หญิงจากข้อประชน
โยกคอด้วย
ควายจินจน
จบง่ายวะเพลง
เก่งเก่งออสเก่ง
น่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
ใช่
แล้วตอนนี้ออส ติดตามออสได้ช่องทางไหนบ้างลูกเดี๋ยวเบื่อให้แฟนๆเจ๊ดำไปกดติดตามหนูไว้
ได้
เฟซบุ๊กเลย
บิ๊กบุ๊กเลย
ของออสปากดี
ออปากดี
และจะมีวงเล็บ
ครับ
ชื่อจริงของเขาจำรัสสินเทา
อ๋อ
ตอนนี้เฟซหรือเพจโอเค FC อะไรก็แล้วแต่มันใช้ชื่อออสกันเยอะมาก
เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดีนะ
บาง
ของจริง
ทีมีเว็บพนันด้วย
ไม่จะไปทำงั้นนะไม่น่ารักเลย
มีออสปากดีเป็นเว็บพนันเลยคนตาม300,000 กว่า
แล้วคิดว่าเป็นออสด้วย
และไอ้ช่องจริงนะเราก็คอมเมนต์ไปบอกว่า ตอนนี้ช่องปลอมนะครับไอ้นี่เป็นเว็บพนันระวังโดนหลอกลวงนะ
อืม อืม อืม
และคนคอมเมนต์เข้ากลับมาเลยจริงหรือเปล่าช่องจริงทำไมคนตามแค่
อ่า
3,000 แท้
ไปอย่างนั้นซะอีก
เราก็ไม่รู้จะพูดไงบอกเอาแล้วแต่
เอาแล้วแต่แล้วกันแต่ว่าบอกก่อนนะว่าไม่เกี่ยวข้องเลยนะบางทีช่องปลอมมันเห็นแก่ตัวพวกเนี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าออสปากดีตัวจริงช่องจริงต้องพิมพ์ไม่รู้เรื่องนะ ส่วนใหญ่เน้นส่งสติกเกอร์
พิมพ์อะไรก็จะมีแต่สาระไอไม้มาลัย
อ่า
เยอะย้ำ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 อยู่งั้นแหละ
โอเคโอเคโอเคอ่ะนี่คือมิตรภาพความสัมพันธ์พี่น้องเพื่อนฝูงที่เกิดขึ้นแล้วเจ๊ดำเป็นแฟนตลกอยู่แล้ว
ครับ
จารย์นุ้ยรู้อยู่แล้วเนาะเจ๊ดำก็ดูพี่ๆมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเด็กๆแล้วก็ติดตามมาตลอดก็ทุกวันนี้มีอาชีพมีมุกมีแก๊กมาเล่นในช่องเนี่ยก็เอามาจากอาจารย์ทั้งนั้นเลย
ครับใช่ ไม่หรอกตลกมันก็คือจำอวดเจ๊ดูตลกมาเยอะก็จำมาก็มาอวดมั่งเป็นของเจ๊เป็นของตัวเองบ้าง
จ้ะ จ้ะ
ไหวพริบปฏิภาณของตัวเราเองด้วยเจ๊เก่งเจ๊เก่ง
ก็ ผสมผสมกันไปแต่ว่าหลักๆแล้วมาจากนี่แหละอาจารย์ออสด้วยนะเจ๊ก็ชอบดูออสนะออสเก่งมากนะ
<coughs> เจ๊เก่ง
ครับ
น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ
ครับ
เอาวันนี้เรามีของที่ระลึกมาฝากทั้งสองท่านด้วย
เป็นเรื่องละ โอ้โหมาทีไรมีทุกทีเลยอ่ะ
พี่นุ้ยบอกว่าอยากได้นี่ จากเวสป้าเจอร์ซี่คลับเขาเจ๊คุยกับเขาว่าสนิทกัน
ครับ
บอกว่าเนี่ยจะมาสัมภาษณ์สองคนเขาบอกเฮ้ยฝากเสื้อบอลมาให้ทั้งสองคนหน่อยซึ่งอาจารย์นุ้ยนี่เจ๊ก็เสื้อบอลให้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนี่อันนี้ของออสนี่ ตัวนี้สวยมากตัวนี้สวยมากนี่ของออสนะ นี่สวยไหมออส
สวย
นี่มอบให้ออสเลย
ครับ
หนึ่งตัวก่อนถือไว้เลยถือไว้เลย
รับเลยที่กลางไว้กลางไว้ออส นี่สวยไหม
ถือไว้เลยถือไว้เลย
ถือไว้หรือถือไว้
โอเค
ถือไว้ออสถือ
นี่แล้วก็
นี่
อันนี้ของออสอีกตัวหนึ่ง นี่ของออสอีกตัวหนึ่งตัวนี้ นี่
อ่า
อ้าวนี่เบอร์6ด้วยเบอร์6เบอร์ 6นี่ของออสอีกตัวหนึ่ง
นี่
เอาถือไว้ถือไว้
ให้ออสสองตัวนะ
ครับ
อ๋อถือไว้
สองตัวนะโอเคโอเคนี่ของออสแล้วก็อันนี้ของจันนุ้ย
สวยมากสวยมากน้อง
สองตัว
อ่ะ
จานตัวนี้ เหมือนที่พี่ป๊อปใส่ในรายการแคมปลิน
อ่า
แต่จำได้ไหมนี่อันนี้นี่มอบให้อาจารย์เลยต
เออเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว โอั
ว้นี้น่ารักมาก
ย โอ้ยเหมือนพี่ป๊อปด้วยแล้วไซส์เดียวพี่ป๊อปด้วย
สวยงามสวยงาม เล็กกว่าเล็กกว่า
เราเล็กป่ะ
แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็น่ารัก
เออ เฮ้ยโอ้โหไม่เคยได้เลยนะลายอย่างเงี้ย
ตัวนี้ นี่เป็นเลเวอร์อันนี้ใส่สวยมากอาจารย์นี่จากของอาจารย์2 ตัว
โอ้โหขอบคุณมาก
อันนี้จากเวสป้าเจอร์ซี่คลับเขาฝากมาให้
ขอบคุณเวสป้าเจอร์ซี่ขับด้วย
นี่น่ารักมากน่ารักมาก อ่ะโอเคนะเสื้อสวยนะ
ขอบคุณ
ครับสวย
อย่าลืมใส่ไปเตะบอลนะ
ครับ
ครับ
แล้ว
สวยทั้งสองตัวเลย
เตะบอลอย่าลืมลูกถนัดเราอะไรลูกแปรลูกหลังเท้าลูกชิป
ทิ้ง
ลูกชิ้นอ่ะหิวแล้วล่ะถ้างี้
ชิป
อ๋อชิปลูกชิ้น <laughs> โอเคโอเค
ครับ
เอ้าออสขอบคุณแฟนๆที่ติดตามออสมาตลอดหน่อยขอบคุณเลยเชิญ
นี่ครับ
มันยาวกว่านี้ได้ไหมมีอะไรเพิ่มไหมไม่มีอะไรสั้นๆเหรอ
นี่
นี่อ๋อ
สมองเรียงไม่ทัน
อ๋อโอเค
ลองคิดเองแล้วพูดเอง
ลองขอบคุณแฟนๆดูสิลูก
ค่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรา
มีบริษัทเรา
ไม่พูดเองนะออสพูดเองหนึ่งสองสาม
ก็แชร์ไลค์
นี่อ๋อให้กดแชร์กดไลค์คลิปนี้เหรอโอ้โหนี่ยังอุตส่าห์มาฝากช่องให้ด้วยนะเนี่ย
ครับ
เจอะไร
เจ๊อะไรนี่เจ๊อะไร
เจ๊
เจอะไร
นะจ๊ะ
เจ๊ดำเจ๊ดำ
เจ๊ดำ
เจ๊ดำแล้ววันนี้ออสมารถอะไร
ยุกิ
อันนี้ ไม่ได้กินออสหรอกเพราะออสขับรถ
ยุกิ
โอเคเอาแล้วจารย์นุ้ยช่วงนี้ติดตามจารย์ได้ที่ไหนบ้างจ๊ะ
ก็ไปแคมป์บ้าง
จ้ะ
ในช่องบ้างนะครับส่วนมากก็ไปแคมป์พาออสไปเล่นน้ำบ้างอะไรบ้าง
จ้ะ อ่าอ่า
<coughs> แล้วก็รายการ
อ่า
ทั้งบริษัทฮาทั้งก็มาดีครับ
โอ้โหนี่
รายการพี่ๆน้องๆกันแหละอยู่ในนี้
จ้ะ ก็อยู่ตรงนี้
ส่วนมากก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนละ
จ้ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ งานในทีวีเนี่ย เจก็น่าจะรู้นะ
จ้ะ
มันเบาๆ
มันก็ตอนนี้มันก็เขาเรียกมันเป็นการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยละ
นะมันมาทางโซเชียลซะมากกว่าเราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง
ใช่จ้ะ แล้วก็ปรับตัวอยู่มัน
อะไรตรงนี้ ต้องอยู่กับมันให้ได้
แต่อาจารย์นี่ช่องอาจารย์ไปติดตามนะอาจารย์นุ้ยเชิญยิ้มนี่มีแคมป์มีพาไปท่องไปเที่ยวเลยนะ
ก็ไปเที่ยวบางตอนนั้นเคยทำตามติดชีวิตตลกที
อันนั้นดีมากเลยอาจารย์
มันช่วงโควิดพอดีไงเราก็เลยหยุดทำไปเลยเพราะว่า
อ๋อ
<laughs> เราไปอ่ะใครก็ไม่อยากให้เราเข้าบ้าน
ใช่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 เพราะช่วงนั้นมันก็เสี่ยงกันหมดเนาะ
ใช่แล้วก็เลยหายไปเป็นประมาณ2 ปีกว่าก็หายไปเลยแล้วก็
กลับมาทำท่านกลับมาทำตามติดชีวิตตลกชอบแล้วไปเจอตลกเก่าๆที่เราคิดถึงอ่ะ
ตัดทิ้งไปเลย คนทำเยอะละ
เอาเหรอ
บางทีพี่ๆน้องๆเขาก็ไปหาไปนู่นไปนี่เราก็ไม่อยากไป
อ๋อ
ทับเขา
ก็คนละมุมไงอาจารย์ก็เป็นมุม
เราก็เลยฉีกไปแคมป์เลย
เอาไปแคมป์เลย
บางทีไปนี่ก็เอาออสไปละ
อ่า
บางที EP นี้เอาตลกเพื่อนๆไป
จ้ะ
EP หน้าอาจจะเอาเพื่อนคนนี้มา
อ๋อ
แจมบ้าง
collab กัน collab กัน
จะได้เปลี่ยนมุมถ่าย
อ่า
เป็นแคมป์ คุยข้างแคมป์
อ๋อคุยข้างแคมป์
ใช่
แล้วที่พี่หลุยไปที่เขาไปขโมยกินของเต็นท์อื่นนี่เรื่องจริงไหม
เขาเป็นคนที่สนิทกับคนง่าย
อัธยาศัยดี
เป็นนักแสดงที่
ไม่ถือตัว
ไม่ถือเนื้อไม่ถือตัว
อ๋อ
ใครจะดึงไปเหม็นตรงไหนเอ้ยใครจะดึงไปให้เห็นตรงไหนก็ได้
ฮะ ดึงไปมอง อ่า
ใครจะดึงไปกอดไปหอมก็ได้หมด
มีแล้วมีคนดึงไปกอดไปหอมไหม
ฮะ
มีคนดึงไปกอดไปหอมบ้างไหม
ไม่มีนะ ตัวอย่างมันเป็นเมือกขนาดนั้น พอกางเต็นท์เสร็จยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ไปแคมป์เนี่ยมีชาม
เออ
กับตะเกียบช้อนแค่นั้นก็อยู่ได้แล้ว
ไปทั่วเลย
อาหารไม่ต้องซื้อตุนเดี๋ยวไปเอาคะเต็นท์ข้างๆเขาสนิทกับคนง่าย
โอ้โหแล้วคนเหล่านั้นสนิทกับเขาไหม
ไม่รู้เขาอยากสนิทหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เริ่มรู้แล้วเนี่ยพอพี่หลุยไปด้วยเนี่ยพอประมาณทุ่มหนึ่งกินหมูกระทะย่างทำกับข้าวกินไปเห็นพี่หลุยเดินไปแม่งรูดเต็นท์เลย
อ่า อ่า รู้กันรู้กัน
ปิดครัว
เออนี่จ้าจ้าจ้า
อันนี้หยอกเล่นนะ พี่หลุยเขาเป็นคนน่ารัก
น่ารักก็เนี่ยเดี๋ยวจะเชิญแกมาออกเหมือนกัน
มาได้เลยเอาลูกเข้ามาเด็
โอ้โหน้องภูมิ
น้องภูมิ
น้องภูมิ
พี่หลุยกับน้องภูมิมาก็เหมือนกันด้วยกับมากับออสอย่างเงี้ย
อืมดีใช่ไหม
ก็คนละแบบ
อ๋อคนละแบบ
น้องภูมิเขาก็เด็กพิเศษอีกคนละแบบ
อ่าแต่น่ารักนะก็แบบเห็นเขาฟังเพลงเล่นในแพดอะไรอย่างงี้
ใช่ก็อีกมุมหนึ่งของเขาแต่ก็คุยรู้เรื่องถ้าพี่หลุยมาด้วย
จ้า โอเคเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูลองติดตามจันเดี๋ยวลองติดต่ออาจารย์หลุยมาออกวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับเจ๊ดำทอล์ก
ครับผม
EP ที่100มากๆกับแขกรับเชิญพิเศษ2ท่านนี้ซึ่งเจ๊ดำติดตามแล้วก็รักแล้วก็เลยชื่นชมทั้งคู่มาโดยตลอดแล้วก็แบบ
อืม
เก่งอย่างนี้ต่อไปนะลูกนะน่ารักแบบนี้ต่อไปนะ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่เขาจะได้เอ็นดูเราน่ารักสุดยอดมากอ๊อดปากดีนะจ๊ะนุ้ยเชิญยิ้มขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะก็ติดตามมันไปนะพี่ๆน้องๆเราอยู่ตรงนี้แหละก็เจ๊ดำทอล์กคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนั่นเองนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ EP นี้พิเศษสุดๆเลยนะไป
ไปเลย
มันรู้จักกับใคร